จากกรณีที่หญิงสาวรายหนึ่งเข้าแจ้งความเอาผิดกับแฟนสาวของแร็ปเปอร์ดัง หลังจากมีการติดต่อจ้างวานให้มาทำงาน แต่สุดท้ายกลับล่อลวงให้เธอไปมีเพศสัมพันธ์กับแร็ปเปอร์ตามที่เรารายงานข่าวไปก่อนหน้านี้ เมื่อวานนี้ 25 กุมภาพันธ์ ทางตำรวจได้ออกหมายเรียกแฟนสาวของแร็ปเปอร์ดัง โดยมีกำหนดระยะเวลาภายใน 7 วัน หากไม่มาก็จะออกหมายเรียกครั้งที่ 2 และออกหมายจับตามขั้นตอนของกฎหมาย ในฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 282 ผู้ใดเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่นเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไป เพื่อการอนาจารซึ่งชายหรือหญิง แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทจนถึง 200,000 บาท
และในช่วงเย็นของวันเดียวกันครับแฟนของแร็ปเปอร์หนุ่มได้ออกมาโพสต์ Facebook ชี้แจงเรื่องราวต่างๆโดยบอกครับว่ายอมรับว่ามีการจ้างสาวคนดังกล่าวจริงยันไม่เคยข่มขู่ไม่เคยหลอกและบอกว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้คบใครมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วโดยมีข้อความบางส่วนดังนี้ยืนยันว่าเรื่องในข่าวไม่ได้มีความถูกต้องทั้งหมดยืนยันว่าไม่เคยมีเจตนาและพฤติกรรมที่จะหลอกลวงหรือหลอกล่อใครรวมทั้งข่าวลือต่างๆการกักขังหน่วงเหนี่ยวการทำร้ายร่างกายและการข่มขู่ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเช่นกัน
ก่อนหน้านี้เธอได้หลีกเลี่ยงที่จะเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์เพราะคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เมื่อมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นและทำให้เรื่องราวดูแย่ลงไป จึงต้องยืนยันว่าไม่ได้เป็นแฟนใครเลย มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว มีเพียงสัญญาว่าจ้างและมาทำงานร่วมกันบางช่วงเท่านั้น สาเหตุที่เลิกจ้างเนื่องจากบังเอิญพบพฤติกรรมบางอย่างที่ยอมรับว่าไม่สบายใจมาก แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือรู้สึกเป็นห่วง มีความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่ และอยากให้มีชีวิตที่ดีต่อไป จึงตัดสินใจให้เดินทางกลับ แต่มีความเห็นไม่ตรงกัน
นอกจากนี้ครับอดีตแฟนแร็ปเปอร์ครับก็ยังบอกนะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีเรื่องเดียวที่ทำให้เธอร้องไห้คือการที่รู้ว่าพี่ที่เคารพและช่วยงานกันมาตลอดเป็นคนที่คิดร้ายและพยายามให้เกิดความเข้าใจผิดนี้ขึ้นโดยการร่วมมือกับพี่อีกคนที่เราเนี่ยเลิกร่วมงานกันก่อนหน้านี้หลังจากนี้เธอทำได้แค่ต่อสู้คดีด้วยความจริงทั้งหมดที่มีและจะดำเนินคดีกับทุกคนที่หมิ่นประมาทเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ